ตรวจผลหวยสลากออมสินพิเศษ1ปีดิจิทัล1ปี ประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ รางวัลที่1รางวัลละ3ล้านบาท งวดที่5ขอไข่553 8200 รางวัลที่2รางวัลละ 100,000 บาท เลขที่ออก งวดที่3กไก่0753267 อันดับที่3รางวัลละ 2,000 บาท ออก5ครั้ง เลขที่ออก 0104193 2540735 3700116 4200611 712 1831 อันดับที่4รางวัลละ 1,000 บาทเลขที่ออก0559055 0868701 2049060 213566 2654351 2656412 4973286 5002846 5324369 6913553 เลขท้าย4ตัวเลขที่ออก106 3220